ครับวิธีการดู ยางนะครับว่ามีสภาพ พร้อมใช้หรือเปล่าหรือว่าหมดอายุของยางหรือยังเนี่ยจริงๆอ่ะคือดูที่หน้ายางนี่ก็ได้นะครับหนึ่งเลยมีรอยแตกลายงาหรือเปล่านะครับถ้ามีการรอยแตกลายงาแบบนี้ก็จะบอกเลยว่าจริงๆหมดอายุแล้วนะครับหมดอายุการใช้งานแล้วเพราะเนื้อยางจะมีสภาพแข็งนะครับสองนะครับจริงๆแล้วมันจะมี ยางทุกเส้นนะครับเขาจะมีสะพานยางของเขานี่ครับ มันก็จะอยู่ตรงตรงตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าสะพานยางนะครับสะพานยางตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยถ้าแค่เอามือลูบปั๊บเข้าไปเนี่ยถ้าเอามือลูบเนี่ยแล้วมันชนกับมือแล้วหรือว่ามันเสมอกับดอกยางที่เรามีอยู่เนี่ย คือเขาเรียกว่าดอกยางหมด นะครับดอกยางหมดยางแห้งแตกลายงาแบบนี้คือสภาพเนี้ยผมบอกได้เลยว่าหมดอายุการใช้งานนะครับถ้าหากมีการใช้ความเร็วที่สูงเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายอันตรายได้นะครับก็จะแนะนำนะครับลูกค้าว่าแนะนำให้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่เปลี่ยนก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังสักนิดนึงนะครับแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับก็อย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับ